น้อมกราบคติธรรมคำสอนพ่อแม่ครูบาอาจารย์ สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังและกัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้ sasomboon_channel ขอนำเสนอเรื่องราวดีๆในหัวข้อ โหงวเฮ้งเศรษฐี ชีวิตนี้เลิกลำบากสักที ก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องราวดีๆ ฝากท่านผู้ฟังทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ sasomboon_channel ด้วยนะคะและเพื่อเป็นการเปิดดวง เปิดโชคชะตา รับทรัพย์ รับโชค ให้กระแสบุญและความโชคดีติดตัวท่านไปตลอด เพียงพิมพ์คำว่าสาธุ ลงในช่องคอมเมนต์ ดวงชะตาของท่านจะวนเวียนอยู่ในกระแสบุญนี้ตลอดไปค่ะ ปัจจุบันการศัลยกรรมนอกจากจะปรับแก้จุดบกพร่องใบหน้าให้สวยงามน่ามองแล้ว บางคนยังเลือกการศัลยกรรมโดยอิงความเชื่อเรื่องโหงวเฮ้งและหากต้องการโหงวเฮ้งใบหน้าเศรษฐีต้องมีอะไรบ้าง วันนี้ sasomboon_channel มีมานำเสนอให้ทุกท่านได้รับฟังค่ะ โหงวเฮ้งเศรษฐีมีอะไรบ้าง อย่างแรก ลักษณะหน้าผาก หน้าผากที่เป็นโหงวเฮ้งที่ดีคือ ต้องกว้าง โหนก นูน เรียบเนียน ไม่มีแผลหรือรอยสิวหน้าผากตามลักษณะเหล่านี้ถือว่าเป็นหน้าผากเศรษฐีรับทรัพย์ได้ดี ลักษณะดวงตา ดวงตาที่ดี ควรที่จะกลมใส หางตายกขึ้นนิดหน่อย จะเป็นตาที่มีบารมี จ้องอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทองได้หมด แต่หากใครหางตาตก ไม่ตรงตามโหงวเฮ้ง ก็สามารถแก้ได้ โดยการกรีดอายไลเนอร์ก็ช่วยดูดซับได้ดีเช่นกันค่ะ ลักษณะที่สาม ลักษณะของโหนกแก้ม ลักษณะของโหนกแก้มที่ดีคือ โหนกแก้มสูง แม้ว่าจะไม่ถูกใจสาวๆ แต่ลักษณะนี้จะทำให้มีแต่คนเมตตา เอ็นดู คอยช่วยเหลืออยู่เสมอ ลักษณะของคาง คางที่กลม มน รูปไข่ จะถือว่ามีวาสนาดีดูดซับเก่ง หากคางสั้น มีชั้นเนื้อ อาจทำให้มีปัญหาการเงินบ่อย เก็บเงินไม่อยู่ ลักษณะของปาก ปากที่ช่วยดูดซับเศรษฐีได้ดี คือ ความหนาจะต้องพอดีสมส่วนและอวบอิ่ม จะทำให้พูดจาอะไรก็มีแต่คนเชื่อถือ พูดเงินได้เงิน พูดทองได้ทอง และที่สำคัญ ห้ามปล่อยให้ปากแห้งเด็ดขาดเพราะถือว่าเป็นการขัดโชคขัดลาภค่ะ ลักษณะสุดท้ายของใบหน้าก็คือลักษณะของจมูก จมูกที่ดี เป็นโหงวเฮ้งเศรษฐีก็คือ เป็นสันตรง มีเนื้อจมูก ไม่เชิดเกินไปจนเห็นรูจมูก เพราะการที่เชิดจนเห็นรูจมูก จะทำให้เก็บเงินไม่อยู่นั่นเอง หากใครที่เช็คแล้วไม่เป็นไปตามลักษณะโหงวเฮ้งเศรษฐี และยังไม่มีความคิดเรื่องการศัลยกรรม ก็ไม่ต้องซีเรียสนะคะ แค่ลองฝึกฝนแต่งหน้าให้เก่ง ปรับแต่งใบหน้าด้วยเครื่องสำอางดู ก็น่าสนุกดีเหมือนกันค่ะ ขอขอบคุณครูบาอาจารย์ เจ้าของเรื่องราวจากทุกแหล่งที่มา ที่ sasomboon_channel ได้รวบรวมมานำเสนอนี้ ขอบคุณทุกท่านที่มีส่วนในการรับฟัง ขอท่านสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทอง คิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนา หากทุกท่านชื่นชอบเรื่องราวที่นำเสนอนี้ ฝากท่านกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และหากท่านใดพร้อมที่จะอยู่ในกระแสบุญนี้ ขอจงพิมพ์คำว่าสาธุมาในช่องคอมเมนต์ เพื่อเปิดรับทรัพย์ รับโชค รับดวงเศรษฐี สุดท้ายนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับฟัง สวัสดีค่ะ